ปรากฏว่าเรื่องของการจับยาบ้านะครับเมื่อวานนี้ก็รายงานอยู่ที่จังหวัดอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายอันนี้ก็คล้ายๆกันครับ ยาบ้ามีทุกจังหวัดทั่วประเทศครับนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่นั้นไปล่อซื้อ อยู่ในพื้นที่ถนนสุขุมวิทหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับรถมิตซูบิชิสีแดงคันนี้วิ่งมาแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ล่อซื้อแล้วก็ตามครับปรากฏว่าไล่ล่ากันนานในที่สุดก็จอดป้ายครับเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมมาได้สองคนอยู่ในรถครับนี่นะ ผู้ชายนะครับนี่ชื่อว่า เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผู้ชายชื่อว่านายน็อตครับชื่อเล่นชนาทิพย์เหมจันทร์ครับเป็นชาวบ้านที่แก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีคนที่สองนะครับผู้หญิงอุไรวันหรือเจ๊เผ่าพันดีครับนี่เป็นชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยองคนตัวนะครับนี่นะอ้าวพบอะไรบ้างโทรศัพท์มือถือแต่คนในรถนี่พบ น้ำหนักนะครับเยอะมากเลยห้าสิบห้าสำหรับไอครับแล้วก็ยาบ้าด้วยครับ
โอ้โห ไอซ์ห้าสิบห้ากิโลเหรอ
นี่บรรจุไปเครื่องชั่งดิจิทัลโทรศัพท์มือถือซุกซ่อนอยู่ไว้เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเป็นหลักฐานครับลายพร้อยเอาขึ้นโรงพักไปสองคนนี่ซัดต่อนะครับนี่ครับยาบ้าที่ว่านี้จะไปขายต่อเอามาจากไหนครับไม่รับมาจากนายกวนนายกวนว่าอย่างนั้นนะนายกวนเลยครับเจ้าหน้าที่ก็ตามต่อเลยนายกวนอยู่ที่ไหนนู่นนะครับชื่อนายชื่อจริงนายทวีปบุตรตาฟักครับเป็นชาวบ้านตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็ตามไปอีกนะครับก็ได้ยาไอมาอีกนะหนึ่งถุงครับอ้าวนายคนนั้นก็ซัดทอดอีกในกวมนี่นะผมไปรับมาจากไหนครับเอเย่นรายใหญ่เลยว่าอย่างนั้นนี่นะ
อือหือ อ้าว เป็นทอดๆเลย
นะครับโน่นนะเอเย่นรายใหญ่นะครับจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ทราบได้เพราะฉะนั้น ให้การซัดทอดกันไปสี่คนแต่ เอเย่นรายใหญ่ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
อ่ะ ก็ต้องไปตามหากันต่อไปนะ
อืม
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง